สวัสดีค่ะ อยู่ไปไทยเกานะคะ ตอนนี้กำลังไปซื้อปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกดิบนั่นเองเพราะว่าวันเสาร์จะมีรถมาขายแบบซาชิมิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ไปกับยิมนาสองคน
สวัสดีค่ะ
มืดมาก มานี่ไปไหน ไม่รู้ว่าลุงไปอย่างนะ <laughs> ลุงยังไม่ไปนะคะนี่ รถขายซาชิมิเกาหลีนะคะ เขียวนะลุงจะมาขายแค่วันเสาร์นะ วันอื่นไม่มานะคะ บอมบอ
어지간한 힘나. 불쌍해.
뭐
응,
음,
비싼 게 더 맛있지.
근데 보관해보고 싶다.
음식, 음식을
불쌍해도 한번 눈 보관하고 싶다.
응?
눈 한번 보관해보고 싶어. 응, 보관해보고 싶어.
응, 전복.
한번
어, 좋아하네, 전복.
전복 좋아해?
<laughs>
먹어? 그럼 어떡하지, 전복을?
살만 먹어.
하나 먹.
유나 좋아하나?
하면서 하나만 가져가. 하나만 먹고 싶다.
여기서 하나 먹고 싶어?
응, 하나만요.
먹어.
자,
<laughs> 집에 먹어야지.
어.
꼭꼭 씹어 먹어야 돼. <clears throat> 맛있어? 회를 좋아하는구나.
네?
낙지를 좋아해? 오징어보다?
네. 주는 거예요.
어, 전복 안 좋아해?
전 싫어요.
그럼 전복 주지 마.
네.
아니,
낙지한테는
줘야지. 엄마 먹어야지.
아니 낙지한테는 낙지한테는 주지 말아주세요.
아, 낙지한테는 안 넣었어.
낙지만 안 먹는다는 거지. 너무 신경 쓰여 움직여가지고.
어, 고맙습니다. 네.
모르겠는데 노래는 알아.
นี่นะคะหมึกซาชิมินะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกเหมือนกันแต่ว่าเป็นนักจี้นะคะ เป็นเป็นปลาหมึกที่แบบขายาวๆไม่ใช่ปลาหมึกสายนะ
오,
ปลาหมึกสายขาสั้น
오, 오징어 맛있는 데.
ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรบ้านเราปลาหมึกแบบกินดิบนะคะ
유난히 살아있는 거 먹어, 이거 살아있 는 거. 아, 살아있는 거. 오, 오. 됐어, 맞죠? 오, 오,
อร่อยปะ
어, 이거 못했지?
<laughs> ดูดปากแล้ว อร่อยปะ ยำยำฉันนะ ต้องเคี้ยวดี
이, 이, 이거, 이것도 맛있어. 난 이거.
ๆอืม โอ้ชอบกินไอ้นี่มันจะหวาน เว้ยฮังซาจน
음,
กินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะพ่อบ้าน แต่อร่อยจริงนะ มันปลาหมึกมันจะหวานมากนะคะ เป็นปลาหมึกสดเนาะ อันนี้มันจะออกหนึบๆนะ มีความเค็ม แต่ว่าปลาหมึกกล้วยบ้านเราอย่างเงี้ย ปลาหมึกดิบแบบเนี้ยมันจะหวานนะ เนื้อจะหวาน นี่เป็นปลาหมึกดิบสไตล์เกาหลีนะคะ เขาเรียกซันนักจี้ พี่นามอกปังนะ
음, 때 렸어.
สจุนบอกว่าสจุนไม่กินของทะเล ซันนักจี
오.
<laughs> ดิน ดินอย่างรุนแรงนะนี่ มันก็ feel ประมาณกุ้งเต้นบ้านเราอะแต่ว่าอันนี้มันจะดูด ดูดเรานิดนึงนะ มันจะแบบ ชิมน้ำจิ้มเนี่ย <laughs> 이거 힘 엄청 세.
음.
นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย หนึบหนึบ
낙지도 맛있다.
อืม
와, 짜꾸, 짜꾸, 와, 자꾸, 자꾸야.
서준 먹어?
짤 것 같은데.
네가 한번 맛을 봐야지. 자, 자, 자,
ระวังด้วยเคี้ยวดีๆ หลานเข้าคอ
자.
진짜?
นี่นะคะ อันนี้อร่อย
응, 먹어.
เนื้อมันหวานมาก
먹으려는 거 잖아.
พ่อบ้านกินแบบเป็นสปาเกตตี้แบบนี้นะ จุ่มลงไป แซ่บมาก
물 말고 그냥. 그냥 하나 줘. 예, 아이고.
อืม ดูพ่อบ้าน
와,
ผสมกัน 국수야?
음, 이렇게 해서 와사비 타고,
맵겠다.
비빔?
음, 그러지. 이거 바닷가 가면
음.
밖에서 먹으면은 이거 그릇 없잖아.
음.
종이컵 이렇게 해서
음. ยำ ยำในนี่
이렇게 먹는 게. 봐봐. 누나, 사람 이거 봐봐.
매워서 못 움직여.
음.
มีหอยเป๋าฮื้อด้วยนะคะ เขาแถมหอยเป๋าฮื้อให้ด้วยเนี่ย
뭐야?
ชมบก
떨어지네? 이놈 자식.
ชมบก
이놈 자식이 가네.
อร่อย
음.
อืม ชมบกมันสมหนึบมาก กรอบ
재밌어. 왜 이렇게 재밌지?
맛있어.
맛,맛 있는데 재밌어.
สู้น้ำจิ้มซีฟู้ดเราไม่ได้นะคะ อร่อย
움직여서 신기하고 재밌어.
อืม
우리는 이거 손 자르면 죽는 거 아니야?
안 돼, 가.
ไม่เจ๊
내가 좀 달아.
นี่นะจ๊ะ เนื้อมันแบบ หวานมาก
그냥 다 넣어서 씹는 거야.
그래서 자꾸 탈출하잖아.
컵에다가 담아서 이걸 조금 찍어서 이렇게 해서 먹으면 돼.
나도 그러려고 했는데.
응, 가져가서
ที่เกาหลีน่าจะ
젓가락으 로 이렇게 해서.
ราคาพอๆกับที่ไทยนะคะ ปลาหมึกตัวละหมื่นห้านะ ส่วนไอ้นี่นะคะ ปลาหมึกดิ้นดุกดิกนี่นะ สองตัวตัวเล็กนะคะ สองตัวหมื่นห้าเหมือนกัน รวม
응? 그 정도?
สองอย่างสามหมื่นวอนนะคะ อืม <laughs> ไม่กินนะ รู้ รู้ว่ามันเผ็ด
응,
ไม่ใช่อาหารเด็กก็ไม่กิน
응,
조금만.
응.
แกล้งแกล้ง
오 오,
อ่า
보자. 아,
เกือบตกเก้าอี้ละ <laughs> 오, 진짜 먹네. 뭐 먹어? 뭐 줄까? 뭐 줄까? <laughs> ต่อค่ะ ต่อ <laughs> ครั้งเดียวนะเจ๊อืม อยากกินกินไม่ได้มันเผ็ดเนาะ
나도 이런 거 먹을 거야.
ย้ำย้ำ
이런 얇은 거 먹어.
โห สาลี่นะคะ สาลี่ แต่ว่าคังจุนชอบเคี้ยวแล้วก็คายทิ้ง ดูดกินแต่น้ำมัน อร่อยปะ
응.
<laughs> บ้านก็ยำ <laughs> พีบีมึงเลยอะ
비빔, 비빔, 비빔. 이렇게 먹어야 맛있어.
맞 아.
บ้าน
조금, 조금씩 먹으면 맛없어.
อ่าฮะกินไม่ทันพ่อบ้านยา벌써 없어? 나 왜 이렇게밖에 못 먹었는데.
<laughs> 어, 나는 하나씩 먹으려고 이렇게 붙어, 붙어 나와버리는데 어떻게 먹어? 하나씩 막 이렇게 나와버리는데.
왜요? 응?
또.
อืม ไว้เด็กๆโตนะ จะพาไปตกหมึกนะคะ กลางทะเล <laughs> ตอนนี้เด็กๆยังเล็กไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องพาเด็กโตอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แบบ
엄마가
อะไรได้
옷게임 월드 있지?
응?
옷게임 월드.
웃긴 말도가 뭐야?
오징어 게임 월드.
응.
그거 줄여서 옷게임 월드.
อร่อยแต่
음.
หนึบหนึบอร่อย
어 우, 셔. 엄마,
ปลาดิบไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ามันคาว
먹어 봐.
อันนี้มันไม่คาว
먹어봐.
쉬어. 쉬어.
왜 안
아니야, 쉬어.
짠, 짠데 내가 소금 많이 넣은 것 같은데, 유나.
뭐 쉬어?
그러니까 짜지.
จิ้มซีฟู้ดอร่อยสุด <laughs> กินแล้วแบบ มันแบบสดชื่นนะ มันเปรี้ยวๆเลยนะ กินแล้วไม่เลี่ยน ปกติคนเกาหลีเขาจะกินกับน้ำมันงากับเกลือนะคะ จะออกหอมน้ำมันงาเค็มๆอะไรเงี้ย แต่กินนานไปแบบว่า มันเลี่ยนเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันอะไรเงี้ย
두 개만 먹고 끝낼래?
กรึบกรึบ อร่อยมาก
배 빨리 먹고.
낙지도 맛있고 오징어도 맛있는데 오, 오징어가 좀 달다 달아.
อืม อืม
그지?
와, 옷깨월드 간다.
พ่อบ้านก็บอกว่าปลาหมึกมันจะหวาน อร่อยกว่าดักจี้นะคะ อร่อยกว่าหมึกลึบ
응.
เพราะว่าปลาหมึกกล้วยเราอะมันจะหวาน
아빠 주세요.
อืม
아빠 주세요.
กินไม่ทันพ่อบ้าน พ่อบ้านกินหมดเลย มัวไปปอกสาลี่ให้คังจุนอืมอืม 재밌어요? 강준? 뭐야? 아, 뚜뚜뚜. 음, 뚜뚜뚜뚜.
어? 배 어딨지?
소주 먹었어? ตกรถนะ 뚜 이렇게. 이 뭐야? 어, 어. 댄스 해봐. 박수! 오. 안 가? 유! 오! <laughs> 오! เกือบแตกไง เกือบแตกไงไงเงบ